ที่รัก เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปกินหมูกระทะแบบพิเศษ
พิเศษจังใด
เอ้ย
อุ้ยเมนูโปรดเลยหมูกระทะอยู่ใส่ละหมูกระทะ
มาตามเฮามาที่รัก
กินอยู่ใส่นี่
มาหมูกระทะของเราอยู่ตรงนี้
ก็นั่งในรถหรูแต่เราหมูกระทะโอ้
มานี่มานี่มานี่
เราต้อง
พิเศษบ่
นั่งยังไงอะ
บ่ยาก เอ้าขึ้น
มันสิบ่ขวมบ่ที่รัก
เอามา
ให้กูใส่กระโปรงมายาง
โอเค
อุ้ยมันคือโยกที่รักมันสิบ่ขวม
มันสิบ่ขวมเดี๋ยวอ่ะ
โอ้ยที่รักมันเจ็บ
มื้อนี้เฮาสิมากินหมูกระทะมื้อพิเศษของเฮา
พิเศษแห่งรถเปิดประทุนของเฮาค่ะถอยมาใหม่ค่ะทุกคนค่ะ
ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนขับโอ้นี่ครับ โอ้ต้องสตาร์ทก่อนเอา
เอาดีๆได้หมูกระทะขอชิควบ
นี่ครับต้องสตาร์ทจังซี่ก่อน
ว้าวสู้ๆค่ะเชฟ เน็กไทสิพันคอ
โอ้โห
เชฟมาเอา
หมางง
มา
ทำอะไรวะ อันพร้อมปะ
บ่พอก็ต้องพอนะคะ เป็นการกินหมูกระทะที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ
อ่ะ
ว่าไม่ยังได้ยานหมอควบ อุ้ย
อุ้ยนี่เห็นป่ะทุกคน
เอานิ่มๆนะคะคนขับขาขับนิ่มๆนะคะ
อุ้ยเอาที
ว่าสิควบ
รักสิซุกแล้วนี่เอาโอ้ทุกคนนี่ครับมื้อนี้มากินหมูกระทะแบบพิเศษโอ้
พิเศษมากค่ะทุกคนค่ะดูวิวไปด้วยค่ะ
นี่เห็นป่ะ
โอ้ยวิวดีมาก
เรียบทางเรียบทาง
แม่ สิลงโค้งเนี่ย
ทุกคนใครว่าหมูกระทะแบบนี้พิเศษบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
ใครว่าหมูกระทะมือนี้ของเราพิเศษกดบวกหนึ่งมาเลยค่ะทุกคนค่ะแต่ตอนนี้ขอยานหมอขอยกลัวแม่ง
ล่องแท็กเตอร์กินหมูกระทะนะครับ
แล้วดูวิวทุ่งนาค่ะทุกคนวิวดีมาก
นี่ เมนูนี้หากินที่ไหนไม่ได้นะครับต้องมาที่คันคายรีสอร์ทเท่านั้นนะครับ
แม่แล้ว ใช่ค่ะแพ็กเกจนี้ไม่รวมหมูกระทะนะคะที่พักคืนละ200ไม่รวมหมูกระทะหมูกระทะชุดละ100ค่ะ
มาเด้อทุกคนมากินหมูกระทะแท็กเตอร์
มาหมูกระทะแท็กเตอร์
โอ้โหนี่ครับลาดจังสี่เลย อ๋อเห็นไหม
สั่นไปเนาะ โอ๊ย ก็กราบนิ่มๆเนี่ย อร่อยมาก
เอ้ย
แซ่บมากค่ะกินแบบธรรมดาโลกไม่จำค่ะมาเด้อกินหมูกระทะมาเด้อกินหมูกระทะ
โอ้นี่ทุกคนใครว่าบรรยากาศดีกดบวกหนึ่งมาหน่อย ป้า
วิวก็ดี
ชอบไหมดินเนอร์วันนี้
งามมากค่ะที่รัก บรรยากาศดีมากเลยอ่ะทุกคนสังเกตหมูมันจะไม่ได้ตั้งเตานะคะมันจะลงข้างล่างหมดแล้วอ่ะ มันหมดตั้งอยู่ตั้งเตาเดี๋ยวมันลื่นล่องลื่นล่องอยู่นี่
เซฟพี่ของมาเซฟ
เซฟหิวเขา เอาลองกินดู
เออ